ขณะนี้ผมกำลังแอบดูวัวมันกำลังหยอกกันอยู่นะครับ พอดีเอามาผูกใกล้ๆกัน เดี๋ยวมันจะได้ผสมพันธุ์กัน จะได้มีลูกนี่ฮะกำลังเล่นกันอยู่ จะให้เขาผสมพันธุ์กัน กำลังหยอกกันอยู่ สัญชาตญาณของวัวนะครับ ไอตัวผู้ มันชื่อว่าไอมีโชคนะครับ ตัวเมียเป็นวัวแดง ชื่อว่าบุญรอด ที่ตั้งชื่อให้มีโชคเพราะว่า มันจะโดนเข้าโรงฆ่าสัตว์เขาจะเอาไปฆ่า แล้ว พี่โป้ยเข้าไปถ่ายมา เอามาไว้เลี้ยง รอดตายก็เลยให้มัน ชื่อว่าไอ้มีโชค สงสัยจะเป็นมันพันธุ์ผสม บามั่นหรือเปล่าไม่รู้ อีกตัวอีบุญรอดเป็น วัวไทยวัวแดง มาใหม่ๆสวยมากเลยสีแดง ที่ได้ชื่อบุญรอดเพราะว่าอันนี้ก็ ถ่ายมาจาก โรงฆ่าสัตว์เหมือนกันเขาจะเอาไปฆ่า โป้ยไปถ่ายมาพี่โป้ยก็ไปถ่ายมา2ตัว มาตอนแรก ไอ้มีโชคตัวกระติ๊ดเดียว เลี้ยงนี่โตโตขึ้นมาละ ผสมพันธุ์กันละนี่ มันจะปี้มันจะลอมตามเขาตลอด รอดตายมาได้2ตัวก็เลยตั้งชื่อให้ว่าไอ้มีโชค แล้วก็ ตอนแรกเอาไอ้มีโชคมาก่อน แล้วไปรับอีบุญรอดมาอีก บุญรอดมาตอนแรกโห มันถีบจน เสียปอนตกรถ <laughs> ไปจับมัน ดูนะครับ ดูว่าเขาจะผสมพันธุ์กันเมื่อไหร่ขณะนี้กำลังหยอกล้อกันอยู่ แล้วผูกเขาผสมพันธุ์กันโดยเฉพาะ ไอ้บุญรอดนี่ซิงหรือไม่ซิงไม่รู้นะแต่ว่าไอ้ มีโชคนี่ อ้าว <laughs> จะเดิน ไอ้มีโชคนี่ ยังเด็กอยู่นะครับ มาแรกๆตัวเล็กกว่านี้อีก หำยัง เท่ากำปั้นอยู่เลยนี่ หำเท่ามะละกอพันธุ์ละ อยากให้เขาผสมพันธุ์กันมันจะได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง กำลังหยอกล้อกัน สวิตสวาดกัน เขาคงรู้ว่าเราบันทึกภาพอยู่มั้งเนี่ยเขาถึงไม่กล้า ตัวเมียเนี่ยฮะกำลังแหงนหน้าที่ชื่อบุญรอดนะ ตัวผู้คือว่าไอ้มีโชค เดี๋ยวถ้ามีลูกออกมา มีโชคบวกบุญรอดไม่รู้จะตั้งชื่อให้อะไร มันคงอายมัน ไม่หยอกกันละ อ้าว กลายเป็น อีบุญรอดขึ้นค่อมซะนั้น <laughs> อีบุญรอดเป็นทอมแล้วมันเนี่ย สงสัยไอ้มีโชคจะขึ้นไม่ไหวตัวเตี้ยของเขา ถ้ามันไม่ผสมพันธุ์กันเองก็ต้องฉีดน้ำเชื้อเข้าไป ทำวิธีฉีดน้ำเชื้อ เลื่อนมุมกล้องหน่อย มันเตรียมจะขึ้นนะครับแต่มันขึ้นไม่ได้ตัวมันเตี้ย เดินหนีกันละเดินหนีกันละ ให้เวลาอีก3 นาที 4 นาที ถ้าไม่มีอะไรกันเดี๋ยว เปลี่ยนไปล่าม ย้ายไปกินหญ้า เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะดู ว่า ตอนมันท้องตอนมันคลอด ตอนนี้น้องบุญรอดกำลัง กินน้ำ ดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆ รอดได้ มีโชค เมื่อไรจะจังกระเบอะกันสักทีวะ ให้เวลาอีกนาทีหนึ่ง พาไปกินหญ้าแล้ว กำลังสวีทกัน <laughs> ตามต้อยต้อย ตัวเล็กกว่าเขา ไม่มีโชค ตัวเตี้ยกว่าเขาขึ้นไม่ไหว ต้องรอให้บุญรอดมันนอนลงมากัน ครับ อัปเดตให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาไว้ วันไหนมันท้องนี่จะถ่ายให้ดูอีกทีเวลามันท้องมันคลอด สวัสดีครับ